สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ พระกิ่งหลวงพ่อพานสุขโม วัดโป่งกระสัง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระกิ่งรุ่นนี้ได้รวบรวมชนวนมวลสารเก่า ตะกรุดเก่า และตะกรุดที่หลวงพ่อพานนั้นได้จารกำกับไว้ เรามาดูรูปแบบพิมพ์ของพระกริ่งรุ่นนี้กันเลยครับเบื้องต้นครับเราดูจากพุทธลักษณะของพระกิ่ง เราจะเห็นผิวพรรณพระ มิติของพระ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ใต้ฐานต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับเบื้องต้นครับเราดูไปที่ใบหน้าของพระกริ่ง เราจะเห็นเปลือกตาทั้งสองข้างนูนเด่นช่วงระหว่างโหนกคิ้วจะเป็นร่องจมูกจะโด่งปลายจมูกจะเชิดบริเวณปากจีบเป็นรูปกระจับแก้มจะอวบอิ่มทั้งสองข้าง เม็ดพระศกข้างบน คมชัดลึก ดูเป็นมิติ ใบหู จะยาวจนถึง ประบ่า สายสังวาลจะทอดยาวลงมา พาดจนถึงด้านข้างของใต้รักแร้อีกฟากหนึ่ง เป็นเม็ดสวยงาม ช่วงตรงกลาง เราจะเห็นเป็นลักษณะแบบดอกบัว ช่วงแขนทั้งสองข้างจะทอดลงมาอย่างสง่างาม ช่วงมือให้เราสังเกตร่องช่วงของนิ้วโป้ง จะร่องลึก ริ้วจีวร จะนูนเป็นรูปสามเหลี่ยม เป็นแท่ง ช่วงฝ่าเท้าที่หงาย จะเห็นเป็นร่องนิ้ว สายสังวาลที่พาดจะเป็นเม็ด คม ชัด ลึก ซอกแขนด้านในจะเว้าลึก ช่วงฐานบัวรอบ บนและล่าง จะคมชัด ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง เริ่มจากด้านบน เม็ดพระศกจะคม สายสังวาลเป็นเม็ด ได้รูป ช่วงด้านหลังจะเว้าลึก อักษรจะนูนเด่นคมชัด ต่อจากนั้นเรามาดูใต้ฐาน เนื้องานมีการตกแต่งตะไบเล็กน้อย มีต่อโค้ดรอยตะไบ เนื้อหาผิวพรรณพระจะบ่งบอกเป็นผิวมะระ พุทธคุณจะโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยม เกื้อหนุนดวงชะตาสำหรับผู้ที่สวมใส่สามารถบริกรรมทำเป็นน้ำมนต์เพื่อค้าขายและเสริมเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวหรือตนเองได้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z J O O M Z J O O M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ